สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับผึ้งนิสสัน เอส เค Show อีกแล้วนะคะ วันนี้ผึ้งมาพร้อมกับรถ Nissan Almera นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นค่ะ ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ และคันนี้นะคะก็จัดโปรโมชั่นนะคะ ให้ลูกค้าดาวเพียง สามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ ผ่อนเดือนละ เจ็ดพันสี่ร้อย กว่าบาทค่ะ เป็นแคมเปญบอลลูนนะคะสำหรับแคมเปญนี้ค่ะ และยังได้ชุดแต่งสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวผึ้งพาไปชมกันนะคะ ว่าคันนี้ตกแต่งอะไรไปบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าก็ยังได้ชุดแต่งของ Maximus สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีดำเงานะคะ ตัดด้วยสีเดียวกับตัวรถค่ะ ตรงกลางก็มีคำว่า Maximus แบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ คันนี้ก็จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ เดี๋ยวตามมาดูด้านข้างกันค่ะ ข้างนะคะ คันนี้นะคะ เดิมๆจากโรงงานเนี่ย คันนี้จะเป็น ล้อกระทะฝาครอบมาจากโรงงานนะคะ เพิ่งเปลี่ยนเป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า ให้เลยคันนี้ค่ะ แล้วก็นำไปปัดเงาเป็นทูโทนนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ติดฟิล์มนะคะ ติดกันสาดให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ รุ่นนี้นะคะก็ยังมาพร้อมกับไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี แบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับสเกิร์ตด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ สีเทาตัดด้วยสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ตรงชายก็จะมีคำว่า Maximus แบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมที่ด้านท้ายรถกันบ้างค่ะ สำหรับด้านท้ายสปอยเลอร์นะคะ ติดตั้งให้ค่ะ เป็นแบบแนบนะคะ สีดำเงาสวยๆแบบนี้ค่ะ เป็นแบบแนบดูกระทัดรัดนะคะ นี้เลย สำหรับไฟท้ายรุ่นนี้นะคะ ก็เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ด้วยนะคะ โคมเป็นโคมสีดำแบบนี้ค่ะทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ตแล้วก็ดูสวยงามด้วยนะคะ สำหรับ สเกิร์ตด้านหลังนะคะ ก็จะมาพร้อมกับท่อคู่นะคะ เป็นท่อสเตนเลสค่ะ แล้วก็ตรงกลางก็จะมี diffuser จะเป็นสีดำมีคำว่า Maximus ด้วยนะคะและด้านข้างทั้งสองข้างนะคะ ก็จะมีตัดด้วยสีเทาเมทัลลิกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ชุดนี้เป็นอีกหนึ่งชุดนะคะ ที่ลูกค้าเลือกติดตั้งนะคะ ดูสวยงามมากๆค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ภายในห้องโดยสารนะคะ คันนี้ผึ้งยังแถมเป็นเบาะหนังให้ด้วย ใส่หน้าจอ Android ขนาด สิบ นิ้วให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวผึ้งพาไปชมนะคะ คันนี้สวยงามแค่ไหนค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ผึ้งพาเพื่อนๆนะคะ มาชมภายในห้องโดยสารรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น E รุ่นเริ่มต้นค่ะ คันนี้นะคะ เดิมๆจากโรงงานเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะคะ เพิ่งเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้ลูกค้าทั้งหมดเลยนะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยสีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ และยังไม่หมดค่ะ ผึ้งยังใส่จอนะคะ แบบนี้ให้ค่ะ เป็นจอ Android ขนาด สิบ นิ้วนะคะ แถมให้กับลูกค้าแบบนี้เลยค่ะ หน้าจอนะคะ ดูหนังฟังเพลงนะคะ ดู YouTube ได้ด้วยค่ะ และคันนี้นะคะก็มาพร้อมกับปุ่มกดสตาร์ทนะคะ ราคาเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะมีปุ่มกดสตาร์ทให้ด้วย เป็นกุญแจรีโมทสวยๆแบบนี้ให้เลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่อยากได้รถคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็สวยๆแบบนี้ไว้ใช้งานนะคะ ก็สามารถติดต่อผึ้งเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดสี่สอง สามเก้าเก้าสี่ นะคะ หรือจะแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ ผึ้งมีไฟแนนซ์ให้จัดให้ทุกที่ทุกจังหวัดนะคะ ส่งมอบให้ถึงบ้านนะคะ แล้วไลน์มาคุยกันนะคะ สวัสดีค่ะ